สวัสดีค่ะพบกับเพชรหอมในสะเก็ดข่าวนะคะสะเก็ดข่าวแรกนี่บอกเลยเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่ระดับชาติส่วนจะเป็นเรื่องอะไรไปที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ไปกันที่ตำบลท่าม่วงอำเภอท่าม่วงค่ะพี่ๆกู้ภัยได้รับแจ้งมีน้องตุ๊กแกตัวใหญ่มากอยากจะให้มาช่วยจับค่ะพอพี่กู้ภัยมาถึงเจอแล้วค่ะเจอแล้วที่ซ่อนของน้องอยู่ข้างหลังโต๊ะตัวนี้เลยค่ะ
เนี่ยอยู่ตรงโต๊ะนั้นเลยอ่ะ
พอเปิดออกมาโอ้พี่กู้ภัยนี่ร้องเสียงหลงคนแรกเลยค่ะ
เนี่ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
ส่วนน้องตุ๊กแกคือไวมากไวชนิดหาตัวจับยากสุดๆโดยเฉพาะนาทีที่กำลังสอยน้องอยู่แบบนี้น้องก็ร่วงลงมาค่ะโอ้โห แต่สุดท้ายจับน้องได้โล่งอกไปตามๆกันค่ะ
Okay. Yeah.
สะเก็ดข่าวต่อมาไปที่อำเภอเมืองจังหวัดตรังในงานประจำปีของศาลเจ้าไท่หนานใต้เทียนกงการแสดงโชว์งิ้วมายากลเปลี่ยนหน้าคนดูตื่นเต้นกันมากๆ ทีเด็ดอยู่ที่ตรงนี้ค่ะนักแสดงท่านนี้ยืนถือไฟอยู่ด้านข้างเวทีแล้วรอนานมากๆพอถึงเวลาโชว์ของพี่เขาอ่ะชมหน่อยค่ะ ฮะ ยืนตั้งนานพ่นไฟนิดเดียวเองค่ะแต่บอกเลยงานนี้เด็กๆชอบมากแถมเข้ามาชมแบบใกล้ชิดโดยเฉพาะหนูน้อยคนนี้วิ่งเข้ามาอยู่ดีๆเกิดอะไรขึ้นไปชมค่ะ โอ้ ไม่เป็นไรไม่เจ็บนะลูกส่วนสะเก็ดข่าวส่งท้ายเป็นสีสันในการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านไปกันที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ไปที่ตำบลสำนักบกอำเภอเมืองในงานอนุรักษ์ประเพณีวิ่งควายประจำปี 2566 เพื่อเป็นการส่งเสริมและอนุรักษ์กีฬาพื้นบ้านเริ่มความตื่นเต้นด้วยการแข่งขันวิ่งควายค่ะ
120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เรียกว่าลุ้นกันสุดๆนะคะแต่ความสนุกยังไม่หมดยังมีการแข่งขันลากทางมะพร้าวด้วยทุลักทุเลสุดๆไปเลยค่ะโดยเฉพาะคู่นี้ทุลักทุเลหนักเลยลากกันนี่ไม่ขยับคนลุ้นแทบแย่กว่าจะถึงเส้นชัยค่ะ
ขานได้นอนได้เอาไว้ถึงแล้ว เอาขานไปเลย
Wow.
เข้าเส้นชัยที่เท่าไหร่ไม่สำคัญแต่ฉันได้เงินรางวัลกลับบ้านจ้า แล้วพบกันใหม่ในสะเก็ดข่าว สวัสดีค่ะ